สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ภนิดาเล่าหลังไปหาลูกสาวแตงโมที่ท่าน้ำก่อนหน้านี้กระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโมหนึ่งในผู้ต้องหาได้ยอมรับสารภาพว่าให้การเท็จในขณะเดียวกันนางภนิดาคุณแม่ของแตงโมก็ได้เผยกับสื่อว่าได้ไปเยี่ยมร่างของแตงโมที่ท่าน้ำโดยได้เผยว่าคุณแม่ไปที่ท่าน้ำไปถึงก็รู้สึกหนาวแปลกจังเลยขนลุกทุกครั้งเลยหรือเขาจะรับรู้ว่าคุณแม่มาเยี่ยมหรือคุณแม่คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้คุณแม่มองน้ำแล้วสะท้อนมากมันกว้างใหญ่น้ำเยอะแยะเลยแล้วลูกเราตกไปในนั้นมันก็สะท้อนใจแม่ไปเล่าให้คุณธงชัยฟังว่าชาวบ้านแถวนั้นถามว่าคุณแม่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณน้องแตงโมออกจากแม่น้ำหรือยังแม่ก็บอกว่ายังไม่ทราบเลยว่าต้องเชิญยังไงก็คิดเหมือนกันแล้วก็ไปคุยกับท่านธงชัยแม้ว่าจะเชิญพระมาเชิญวิญญาณน้องขึ้นมาได้ไหมอาจารย์บอกว่าไม่ต้องเพราะวิญญาณน้องโมขึ้นสวรรค์ไปแล้วตั้งแต่น้องสิ้นใจไปแล้วส่วนใจคุณแม่อยากทำแต่ว่าคุณแม่ไปเข้าคริสต์ไปแล้วอาจให้พี่ชายไปเชิญน้องโมขึ้นมาจากน้ำเวลาไปเยี่ยมแล้วจะไม่หนาวส่วนร่างน้องโมอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์คุณแม่เห็นหมดแล้วตอนนี้ร่างเป็นสีน้ำตาลผอมเหมือนร่างปกติเหมือนเขานอนหลับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ